สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้เขาอยู่วัด วัดป่ากุดน้ำเที่ยงเนาะ
แม่นครับ
นี่วันนี้เขา สิพามาเบิ่งยังต๊อกครับพี่น้องครับ ว่า สุห่มขาวสุบวชขาวอีดีบ่เออเห็น
บ่บวชได้ผมแล้วบวชแล้ว
เห็นในคลิป ของเจลินเพิ่นถ่ายไปเมื่อวานนี้ บางคนก็ว่า เอ้ย ย่ำบอกแต่ย่ำเมาหั่นละบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอีหรอกเออ อ่ามื้อนี้เราจะพามาเบิ่งครับว่ายังต๊อก บวชอีดีบ่ครับ บวชบวชขาวเนาะ
ครับผม
ห่มขาว
ผมเขา
จักมื้อ
เก้ามือครับ
โอ้ออกวันที่
พอวันที่ยี่สิบห้าตอนแรกครับ
เพราะว่ายี่สิบหกนี่เข้าพรรษา
เขา
ยังบ่ทัน
ด่านบ้านวันเกิดเจ้าของที่
<laughs> สวยนะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับยังต๊อก เพิ่นถือห่มขาวอีดีบ่นะครับนี่ครับวัดเลยครับนี่ครับ นี่ วัดป่ากุดน้ำเที่ยงเนาะ อยู่บ้านหัวดอนบ่
แม่นครับ
เป็นวัดป่าครับ ลมเย็นสงบนะครับเนาะ
ตรงนั้นเพิ่นเป็นเป็นน้องสา
อืมฮะ
หลวงพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าสิสร้างพญานาค
มา มาลุยมามาลุ้นกันครับ นี่
สวัสดีครับผมยังต่อกครับ
สวัสดีนี ของแท้โอ้ยี่ตัวนี้
อีดีครับ มาบวชอีดี
บ่ได้ว่าเลยบ่ได้บ่ได้บอกเล่นเด้
บ่เดี๋ยว
คือจังไดเอาคือจังไดจึงจัง คิดว่าจะมาห่มขาว
ก็คือว่า
เออ
ก็
เรื่องของเรื่องเอาต้นเรื่องเออ
เรื่องของเรื่อง ก็คือหนึ่งคือ ตอนผมแสดงหนังกันเออตั้งแต่ภาคแรกจนภาคจนภาคสาม
อืม อืม
เออบ่เคยได้บนบานหยังเพิ่น
อืม
เออก็เลย คิดไปคิดมาก็ได้ว่าเออ แนวเฮา เฮ็ดไปแบบที่หมอลำหมอลอยย่านผิดหีดผิดข้อง
อืมอย่าเป็นบ้าเป็นบอ
เออย่านเป็นบาเป็นบอประมาณนั้น
แต่ซ้ำนี่ก็บ้ามาแห้งแล้ว
ซ้ำนี่ก็ยังเกือบไปเครื่องนึงแล้วบ่ว่าแต่เครื่องแล้วมันสิเลยเครื่อง
<laughs> เออ
ก็เลยมาตัดสินใจมาห่มขาว
อ
ถือศีลืแปด
ม อืมอืม
อยู่เก้ามือครับ
อืม อยู่เก้ามื้อ
แมน
ถือศีลแปด
ครับ
เออนั่งสมาธิ จงจงกรมอยู่อยู่อยู่วัดเนี่ยเนาะเป็นลูกศิษย์
กั แมนครับ
หลวงพ่อเนี่ยเนาะ
ครับ
อืมโอ้อ่า คันเฮามาอยู่นี่แต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังกวาด
ก็คือ กันฝนบ่ตกก็คือกวาดใบไม้
ใบไม้ อ๋อกวาดใบไม้ใบตอกนี่เนาะ
ยามมื้อเช้าก็ ทำวัดกับอันหลวงพ่อ
อืม
ยามมื้อแลงก็ทำวัดกับหลวงพ่อ
อืม
จิตวัด ยามมื้อเช้าก็ไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อ
อืมหลวงพ่อเราอยู่จักองค์
อยู่องค์เดียวครับ
วัดเนี่ย
ครับผม
เราอยู่องค์เดียวบ่โอ้ยเพิ่น
ครับ
กว้างขวางแล้วเนี่ยโอ้เราสร้างเราเฮ็ดหมดนี่ครับ
แม่นครับ
เราสร้างพญานาคข้างหลังบ่
เพิ่นติดตามพญานาคอยู่ข้างหลังเป็นเป็นหนองสาใหญ่
อืม
ย่างไปเบิ่ง
อืม อาถานจะนอนใช่ล่ะยามมื้อคืน
นอนศาลา
นอนผู้เดียวบ่
แม่น
บ่ย้านบ่
โอ้ย่านนะอยู่ในวัดเนาะ
บ่ อืม
ย่านอยู่ในวัดก็ไปอยู่ปราสาทคนเดียว
มันเป็นวัดป่าเนาะ
แม่นเป็นวัดป่า
วัดเป็นวัดป่าบ่เป็นตาย้านดอก
บ่เป็นตาย้านหยัง
เออแม่นวัดวัดบ้านเนาะ
แม่น
อืม เป็นวัดป่าหลวงพ่อเราอยู่องค์เดียว
แม่น
โอ้ เอ้ยสิมาอยู่นี่เก้ามื้อ
ครับผม
อยู่เก็บเฮ็ดปฏิบัติธรรม
แม่น
เพราะว่าไปบวช ธรรมเลเทเมาบวชซื่อๆ
<laughs>
เออบวชเข้าซากเข้าซากเข้าซาก
บวชซื่อๆ อ่า
ก็เลยมา เอ่ออยู่วัด
แม่นครับ
อืมเพื่อให้หนังมันคนเบิ่งหลายๆนำ
แม่นครับ
สิปล่อยมาแลงให้ได้นี่
ปล่อยมาแรงนี่วะ
ตัวอย่างตัวอย่าง
เออ
อืมปล่อยมาแลงปล่อยตัวอย่างครับปล่อยทีเซอร์ก่อน
อืม อืม
อืม
อาจารย์โจกสิตัดต่อกสิประมาณสองสามมื้อเนาะ
อืม
จังสิแล้ว
อืม
เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็ ถามอยู่เพิ่นบ่ได้สิเอ็นได้เบิ่งหนัง
โอ้ติดตามกัน
<laughs> มี เอฟซีผมก็มีได้อยู่นี่
โอ้มาทาน ก็จี้หลาย
เพิ่นก็ติดตามกันถามอยู่มื้อใดสิได้เบิ่งหนังผมก็ว่าไปไว้นี่ละบ่เกิน
อืม
สามสี่ มื้อนี่ละ
อืมอืมอืม
เพราะหลายคนเขาก็ถาม
ไป ไปไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป จากที่ประพฤติตัวดีครับพี่น้องครับ นี่โทรศัพท์เพิ่น โทรศัพท์เพิ่นอันร่างคาเพิ่นเก็บไว้ให้เฮีย
ครับผม
ก็ได้เช็ดเสียนเพิ่น อืมเฮ็ดเฮีย ของชื่อให้จะได้คือเฮ็ดเฮียเธอเอาอันนี้เอาไว้ เออ โชว์เบิ่ง เฮ็ดนี่ หันหน้ามาให้ติเด้อหันหน้าโทรศัพท์มาตินี่โอ้คนใดขึ้นนะ เฮ็ดเสียนเพิ่นลายมือเลยอะ เอ้าเราเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่ม ถ้าว่า มาบวชแล้วสิเซาเหล้าหรือสิ สิลดสิลดลง
ที่ลดลงครับ
อ๋อ
คันสิเศร้าเลยก็มันก็
บ่ได้
ประมาณว่าก็คือว่าประเภทนี้บ้านเออคันเฮาไป บุญบ้านหรือว่าไปงานต่องานแต่งเขาเอาเราให้กินจักเป๊กจักเด้อบ่กินเขาก็สิว่าเฮาเล่นโตประมาณนั้นมันทำใจลำบาก
เบื่อ ก็คือเนาะ
เอาก็มันแต่งจริงแต่ละ ตั้งแต่
ดีใจวันไหนดีใจวันไหนโทรศัพท์นี่
ก็ดีใจอยู่ครับ
เอาไปเบิ่งตัวอย่างมาแรง
ครับผมกับอีกอย่างหนึงก็สิเออ
มามาเนี่ยเมื่อคืนจะไปเปิดเพลง
บ่บ่ได้เปิดเพลงก็คือว่า
ตีสามตีสี่คือเก่าเลย
ก็อีกอย่างหนึ่งก็ก็คือฮอด เอฟ ซี ทุกคน
อืม
จะคอมเมนต์มาจะเรื่องคนก็ขอมาขอเป็นหมู่อย่างสิก็เลยเอออดไปก่อน
เออ อืม
พุ่นนะออกจากวัดพุ่นนะจังว่ากัน
อ๋อ
เพราะอยู่นี่บ่มีไวไฟอยู่แล้ว
นะ
อืม
แล้วก็เติมเน็ตตัวแล้วเสียเงินไปเติมเน็ต
ครับผม
อืมก็ได้เรียน
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวให้ร้านไปเติมให้
เออ
ให้ดิวไปเติมให้
เสียเงินไปเติมโทรศัพท์เสียยาสูบ
ครับ
อ่านี่ไปร้อยกินเหล้านะ
โบยบอย บ่ได้ผมมาถือศีลนะนี่ครับ
เป็นบ้าเป็น เป็นบ้าเป็นบอแล้วนะอยู่วัดอยู่ว่านี่
โอ้ยอันตรายไปหายาตัวถีบตัวเดียว
เออ
ผมตั้งแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผมก็ยังสิบ่บ่อยากขี่
เออ
เบิดแห้งก็สิบอกร้านมาหา ไอ้ยามมื้อเช้าคุมื้อ
เออ
พอได้ใส่ไปซื้อของ
เออ
ไปซื้อยาสูบซื้อหยัง
อ๋อ
อืม
น่าทาน ที่เราไป
งาน
นั่งไป นี่สิ
คนนั่ง
อ่ะวันนี้ ยังต๊อกมึงจะพาส้มบรรยากาศอยู่วัด ป่ากุดน้ำเที่ยงเนาะวัด อยู่แถวๆหน้าคนนี่ล่ะแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดหยังนี่ครับยังต๊อก
แต่อันนี้บ่ครับ
นี่ อันนี้สระเนาะ
อืมเป็นสระน้ำอันหมองเพิ่นเท ไอ้พืชไว้นั่นก็คือเพิ่นเพิ่นสิสร้างพญานาค
โอ้องค์สิใหญ่นี่
ครับเป็นเป็นพญานาคคู่กัน
อืม
คู่หนึ่ง
นี่ครับวัด อันนั้นก็แม่นมันนะ
อันนั้นก็แม่นครับเป็นศาลาใหญ่พระใหญ่
อ๋อเรา
แม่นเพิ่น เพิ่นสร้างไว้หลายปีแล้วล่ะ
อืมนี่ครับ
แต่ว่าของบ่ทันได้สมบูรณ์ครับ
วัดป่าคุณลำเทียงครับวัดใหญ่แต่เราอยู่องค์เดียวเราบ่
แม่นครับตะกี้ก็ ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่เรื่อย
อืมมีพระมาจำพรรษาอยู่
ครับออกพรรษาแล้วเพิ่นก็คือกลับ อันภูมิลำเนาเพิ่น
มันแสดงว่านี่เขาพรรษานี่สิมีพระมามาจำนี่
อาจจะมีครับ
อาจจะมีมาจากทางอื่น
ครับผม จากทางอื่นครับ
แต่โควิดก็สิบ่มาเนาะ
<laughs> มันไปอย่างมาอย่างคือโควิดนี่แหละ
อืม นี่ครับโอ้ย โอ้คือใหญ่ดี
ง่าย
อันนี้ก็ ยากนำโควิดถ้าปัจจุปัจจัย
เอออันนี้ก็สิเป็นทางเขามาไหว้พญานาคสิ
อืมนะครับเราเฮ็ด
มันมีสองฝั่งเขาฝั่งนั้นก็ได้
โอ้เราก็เฮ็ดใหญ่เฮ็ดดีฮะ มันเป็น พระพระนักพัฒนาเนาะ
ครับ
เป็นที่นับถือตาของ ชาวบ้านหัวร้อนไทมูลเฮานี่ล่ะ
แม่นครับ
เนี่ยไปใส่อยู่นี่ เบิ่งเฮ็ดบ่
บอกแล้ว
มีก่อนเฮ็ดไข่ว่าซั่นยังต๊อกว่า
อืม
นี่ครับโอ้ยยาวเวลาไปเลย
แม่น
เฮ็ดใหญ่ครับ แล้วชื่อหลวงพ่อยังก่อนหลวงพ่อยัง
หลวงหลวงพ่อย่าครับ
หลวงพ่อย่าเนาะ มีโอกาสก็มาร่วม
มารวมทำบุญกับเพิ่นได้ครับ
เอ่อ เฮ็ดสร้างพญานาคเนาะกำลัง
แม่นครับเพิ่นกำลังสร้างพญานาค
กำลังสร้างกำลังสร้างเป็นนักพระนักพัฒนา นี่
เพราะว่า วัดนี้
อืม
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยผมเคยมามาเป็นสังกะรีเป็นเด็กวัดอยู่นี่
อืม
อ่าตั้งแต่ผมเข้าโรงเรียนอยู่ปสามปสี่
อืม
จนจบปหก
อืม
ผมก็มาอยู่นี่แล้วก็เคยมาบวชอยู่นี่อีก
อืม
มันครั้งนี้ผมก็ได้มา ขอขอมาบวชเขาอยู่อยู่หม่องเก่าอยู่วัดเก่าครับ
อืม นะ เอฟ ซี ครับ มีโอกาสนะครับเนาะโควิดซา
ครับผม
มีโอกาสมาเที่ยวมาเฮ็ดบุญ
ก็มาเที่ยว เฮ็ด
นี่ครับเพิ่นจะสร้างพญานาคมีโอกาสมาร่วมทำบุญนำหลวงพ่อเพิ่นนะครับเราอยู่องค์เดียวนี่พระ
อืม แม่นครับ
วัดบักใหญ่เลยเพิ่นทุ่งกับโบสถ์อันศาลาการเปรียญบักใหญ่เลย
ศาลาใหญ่พระใหญ่อยู่
อืม
ข้างบนครับ พื้นที่
แล้วเราก็ วันที่จักไรนี่นี่
พื้น อู้พื้นที่หลายไร่ครับแต่ก่อนนี้มันเป็นมันเป็นดอนศาสตร์ด้วยไอ้ตัวเทิงๆอะศาลาใหญ่นั่นมาที่นี่เพิ่นก็ได้เอา
อืม เออ
หม่างไอ้กกศาสตร์น้อยออกเพิ่นก็ปลูกกกสักแทน
อืม ต้นซักใส่แทน
ครับเป็นพื้นที่ของวัด
อืม
ก็รวมแล้วก็สิประมาณ เกือบสิบไร่คำว่าสิบกว่าไร่มันนะ
อืม
พอมันสุด ตัวเทิง
อืมเอาเอา เอา เอฟ ซี ครับมีโอกาสมา เฮ็ด มาทำบุญนะครับเนาะสร้างพญานาคกับหลวงพ่อเพื่อน
แม่นครับ
ที่วัดป่ากุดน้ำเตียง
แม่นครับ
มันโหดร้อนนี่ละ
บ้านหัวดอนตำบลไซมูลอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เออ เออ ทางเจนทางเขาเจนไปคงเจียมเนาะ
ครับ มาทางเส้นโค้งเจียม
เจียมพี่บุญอืม
ออกจากพิบูล ออกจากพิบูลมา ระยะทางแปดกิโลครับ
อืม
หอดบ้านหัวดอนครับเลี้ยวซ้าย
มีป้ายบอกทางเรียบร้อย
มีมีป้ายบอกทางครับ
อืม
ครับ อันนั้นก็ถามไทยบ้านมันก็หูเบิดครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นอัน ก็มีทั้งวัดป่าวัดบ้าน
มาทาน เจ้าเจ้ามันโอ้ย สลาใหญ่ครับคนนี้มัน
ก็คือมืออื่นหลวงพ่อมันดิย้ายไปอยู่กุฏิเทิงกุฏิใหม่
เออ อืม
จังหวะ
เดี๋ยวแต่ว่าเราอยู่องค์เดียวนี่แน่นอนทีเดียว เนาะ มีโอกาส
จังหวะไม่ออกคนพาอันมาเฮ็ด คันหาคันหมักเบงคันหยังคน
มีปลาอยู่นี่นี่
มีครับ
ถึงแค่ไหนบ่นี่
<laughs> ตาวัดนี่ <laughs> มันบ่ติไงตาวัดนี่
หน่วยสวัสดีไปยัง
<laughs> บาปจริง
ตัวใหญ่เว้ย โอ้ยอยู่บ้านกินปลาวัด
ครับ
ใช่ก่อเฮ็ดไข่อยู่ใช่ก่อ ยังตอกจองเฮ็ดไข่ไว้นะครับ คืนเป็นแพงเลยใช่ไหมเนาะ
อืม
นั่นนี่นี่ เดี๋ยวเหยียบมันได้เหยียบมันเด้อ
มันเหยียบ
นี่ครับ
ดูอืม
ฝนตกเมื่อคืนนี่
อืม
กำลังกันแทงหัวมันมาเนาะ
ครับอืม
นี่กำลังไข่มัน
น้อย
เราจะเกิดไรอยู่วันจ้ะ
ครับ เพราะว่า
น้องปอมกับพ่อแพงตัว
บ่ <laughs> นี่จะไม่ออกเลย เก็บเอา
อืม จะมาตำปนก็จะเสียบ
แม่นครับ
อ่ะเนี่ยครับยังต๊อกกับ บวชอีดีบวชอีดี
เจ เจบ่ต้องห่วง <laughs> ผมอยู่นี่เก่ามือเดี๋ยวผมสิฝากเฮ็ดไข่ไปเรื่อยเดี๋ยวสิโทรโทรไปบอก
อืม <laughs> อ่าวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับผมวันที่หายามแรงผมจะกลับ
อืม ครับก็จะรอวันเกิดเลย
ครับผมเพราะแม่นครับ
วันที่ยี่สิบหก โอ้จวดเลยวันซะจวดแบบข้อพับเลย
ตรวจเลย <laughs> มันออกบ่ได้คืออาจารย์เพิ่นว่านั่นน่ะ
เออแต่เบาลง
แม่น จะให้เบาลง
อืม
ที่จริงก็คืออาจารย์เพิ่นว่าแต่เฮาบ่ไปหาเขาบ่ไปวุ่นวายกับเขาเขาก็อยู่ซื่อของเขา
อืม ก็เข้าไปหาเขา
มีแต่เฮาไปหาเขาหาเรื่องเขา
อืมนั่นเป็นความระวังละ นะ ครับนี่นะครับมีโอกาสนะครับเนาะมา เที่ยวมาเฮ็ดบุญมาเรียนนะครับวัดป่ากุดน้ำเที่ยงเฮา
ครับ ครับผม
นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับยังต๊อกบวชอีดีครับบ่ได้ตัว เอฟ ซี
ครับผม
เอ่อเก้ามือ
ครับผม
เอ่อซึก วันที่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอเค
ตอนเย็นครับ
ฮะ เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุเฮ็ดบุญ ยังต๊อกสิ
ครับผม
เอาบุญให้
ครับผม
เอฟ ซี ยังต๊อกเนาะเออ
ครับผมแบ่งให้ทุกคนครับคุณ
เออ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ